อุ้ย ย่างเลาะสวนอันนั้นผักกาดจ้ะพี่น้องผักกาดตีนหมีจ้ะเนี่ยกำลังกำลังติดหากำลังงามนี่ มีแต่กอใหญ่ๆพี่น้อง พุ่นผักกาดขันสม ผู้ละคนเพิ่นสิกันโอ้กันพะนะผู้ละคนเพิ่นก็สิขันเป็นอันนี้เลยเด้เป็นเงาเป็นเงาเลยเด้ บางคนเพิ่นก็ ขันการมันเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบางอย่างมาทางพี่พี่ ปลูกใหม่อีกแล้วจ้ะเพื่อนๆแนม อุ้ยนี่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 กำลังแปะหดน้ำกำลังอันนี้ พาพี่น้องย่างมันก่อน อุ้ยปลูกหลายปลูกหลาย แปลงนี่ บ้านมันมันงาม หดน้ำได้นี่มันงามนี่ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเขานี่ ขายเป็นกอเป็นกอเลยได้จ้ะนี่เป็นเงาเป็นเงา นี่ตัวนี้กำลังหัวมันข้างในนี่พี่น้อง เขาพวกอันเขาเฮ็ดผักกาดดองเนาะจ้ะเนาะ ผักกาดปีใหญ่นี่ ผักกาดขำสมเขาเฮ็ดผักกาดดองเนาะจ้ะเนาะ เป็นกระป๋องก็มีเนาะจ้ะแล้วเขาเฮ็ด ทันสมัยอุ้ยทั้งผีคืองามมีแต่กอใหญ่ๆพี่น้องเนี่ย มันพวงามขนาดเลยจ้ะแน่ๆๆปุ่น มันถือแสงแดดเด้อจ้ะเด้อ อ่อนๆพี่น้องแน่ แจวนี่เผ็ด ขึ้นดังหินเลยเนาะจ้ะเนาะแจวป่นแจวหยังนี่แต่ว่ากระแสบเด้อจ้ะแจวดิบก็ได้ ขันส้มกระแสบ คบบักพริกหน่วยเนาะจ้ะเนาะ อุ้ย นี่ มิด วนมาเบิ่งเอาพี่น้องเนี่ย อุ้ย ต้องมาเก็บยามกลางคืน อุ้ยมันไปกินอันทั้งไหนมันแน่นติต้นน้อยๆนี่นี่ ต้นน้อยๆก็ไม่พิษไม่ไผ่เลยพี่น้องนี่ นี่ที่มันโจะ อู้คักแห้งคักแห้ง ตัวตัวหนอนตัวบุ๋งคนนั้นเนาะจ้ะเนาะ มันที่ละกันเพี้ยนบ่ได้ก็จังสีที่ละพี่น้อง ปลูกธรรมชาติเลยปลูกถิ่นปลูกทุ่ง บ่ได้มาเพี้ยนเอาบ่ได้มาเบิ่งเอาพี่น้องนะ แต่ว่างามอยู่เนาะ แต่อันนี้ เบิ่งจังซี่จะหัวงามคัก เบิ่งไกลๆมีแต่กอใหญ่ๆพี่น้องเพื่อน เช้านี้ก็พาพี่น้องรอเบิ่งสวนผักเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยย่างมาทางพี่พี่น้องเนี่ยพวกนี้ มีแต่กอใหญ่ๆตาสะอ่อนแฮง อุ้ยนี่ จักหน่อยเพิ่นก็ห่อได้นี่เฮ็ดกอใหญ่ๆโอ้ยขายเป็นกอเป็นกอผักกาดขันสมขันสะใบผักบัวเนาะพี่น้องเนาะ ขันสะใบผักบัวทางนี้ก็ผักกาดขาวได้พี่น้องนี่ เนี่ยเนี่ย มาทางนี้ผักกาดขาว ผักกาดขาวผักกาดห่อพันเบาบ่ อุ้ยหยอดอ่อนๆสิกินไปสะเนาะจ้ะเนาะ แจ่วข้าวปุ้นมื้อนี่ โอ้ยแซ่บแซ่บ หัวมาแล้วก็อยากเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งสวนอีก พี่ โอ้ยจักมื้อสิมาถ่ายอันคลิปผักอันนั้นอีหยังล่ะ ผักสลัดแดงให้พี่น้องได้เบิ่งคืองามแท้ มื้อนี้มันสายแล้วจ้ะ เลาะมานั่นมันอยู่ไกลแฮง จักมื้อจังสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะเพื่อนๆอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนจ้าสวัสดีนะคะ